ฉันเคยคิดนะว่าจะหาผู้หญิงอะที่เขาไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้า แต่โลกความจริงอะผู้หญิงไม่สูบบุหรี่เยอะนะไม่สูบนะไม่สูบแต่ผู้หญิงอะกินเหล้ากันเยอะเว้ย กินเหล้ากันแบบ กินเหล้ากันแบบเหมือนอาทิตย์หนึ่งอะขอจัดสักวันสองวันอะ จริงเหรอเออ ผู้หญิงอะกินเหล้ากันเก่งนะ ฉันก็เลยมานั่งคิดนี่กูจะหาแฟนได้ไหมเนี่ยที่แบบไม่สูบบุหรี่อะไม่สูบบุหรี่อะเยอะเลยผู้หญิงอะเขาไม่ดูดบุหรี่กันอยู่แล้ว แล้วก็ไม่กินเหล้าโหหายากนะผู้หญิงไม่กินเหล้า จริงเหรอเออเราก็นั่งนึกเราจะลดมาตรฐานดีป่าวะแต่เอาจริงเขาบอกมาตรฐานสูงไว้ดีแล้วแต่อย่า แต่ว่าถ้าเราจะได้มันอ่ะก็ต้องมันก็ต้องเมาอ่ะไม่งั้นมันก็ไม่ยอมมันก็ไม่ยอมเราอ่ะ <laughs> ไม่หรอกเออมาตรฐานสูงไว้ก่อนเชื่อดิเรามึงเด็ดอ่ะถ้ามึงเด็ดอ่ะ ถ้ามึงเด็ดอ่ะ มึงต้องมันมึงไม่มันไม่เงามันก็ง้อยมึง <laughs> เฮ้ยแต่หายากจริงนะผู้หญิงไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าอ่ะหายากมากเลยจริงๆ